ของคุณแม่โอ้ยกรอบๆมือสั่นเลยค่ะคุณแม่ ถึงแม้หน้าตาจะมีความผิดพลาดไปบ้าง <laughs> คุณแม่ลืมปรับอุณหภูมิไฟนะคะส้มกำลังปอกส้มเพิ่มอยู่นะคะ ทานมาด้วยปอกส้มไปด้วย อยากดื่มกาแฟจะจะขาดแล้ว เกลี้ยงไม่เหลือเลย ถูกปากถูกใจมาก นี่นะคะ ทิ้งเศษซากที่แม่ทำพลาดของวันนี้ไปนะคะ This is me Surasawadee นะ วันนี้ตั้งใจทำเป็นแซนด์วิชแฮมชีสนะคะ ใส่ผักก็หอมใหญ่กับมะเขือเทศ จะมีโรยต้นหอมไปกรุบกริบ ผลไม้ก็คือส้มนะคะ เป็นมื้อเช้าค่ะ เข้าเตาอบนักสิบนาทีค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ของลูกชายสองแผ่นนี้จะทำให้ลูกชายเป็นสามชั้นเลย อยากให้ลูกทานผักนะคะ นี่คือขาดไม่ได้เลย นิดๆหน่อยๆเราก็อยากใส่เข้าไปนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ กดนิดนึงนะคะ แฮมค่ะ ตามด้วยผักนะ แซนด์วิชคอนโด แบบนี้เด็กๆก็ชอบมากแล้วนะคะเพื่อนๆ ชีสค่ะ ตามด้วยขนมปังนะคะ ถ้าจะให้ดีต้องมีเหมือนไม้จิ้มฟันใช่ไหมคะ ก็จะเสียบลงไปให้มันปักลงไปตรงกลางให้มันยึดกันได้นะคะ ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้คือถาดอบ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทานให้จุกๆเลยนะคะ ทำกับคุณแม่บ้าง เหมือนกันค่ะ ผักนี่คือคุณแม่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ผักผลไม้ก็คือล้างให้เรียบร้อย ให้สะเด็ดน้ำเอาเข้าตู้เย็นค่ะ ตอนเช้าเราก็หยิบจับทำได้ง่ายๆเลย คุณแม่ก็ดัดแปลงเอานะคะ ให้มันมีกลิ่นนิดนึง ผักเพื่อนๆก็สามารถดัดแปลงตามที่ชอบได้เลยนะคะ อันนี้คือเราก็ขอใส่ไปนิดนึง มาที่คุณแม่ค่ะ อ่า นี่นะคะ ชีสเนี่ยนะคะ ถ้าออกจากตู้เย็นนะคะ พยายามจะรีบแกะเขานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันยังเซ็ตตัวได้อยู่ ถ้าออกมาไว้นานๆแล้วเนี่ย ชีสมันจะละลายได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราแกะจากซองที่เป็นพลาสติกแบบนี้มันจะแกะยากนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายวางประกบเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยขนมปัง ของคุณแม่ก็หนาใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าเราเน้นผักนะคะ ใส่ถาดอบค่ะ ของคุณแม่ของคุณลูกนะคะ อันนี้คุณแม่ขอทำพื้นที่ อบมะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ อย่างที่เราบอกนะคะ ทานมะเขือเทศทำให้สุกนะคะ จะมีสารไลโคปีนสูงกว่าทานสดนะคะ สารไลโคปีนก็คือสารสีแดงที่อยู่ในผักผลไม้ สีแดงสีส้ม ช่วยของเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยในเรื่องของมะเร็งได้ด้วยนะคะ จะได้สุกทั่วถึงจะได้ไม่ปะทุด้วยนะคะ นี่นะคะ เอาละค่ะ ไปเข้าเตาอบ สิบ นาที แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะมาปอกผลไม้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะ โอเค วันนี้ก็จะจัดเต็มเลย พร้อมที่จะไปเรียนหนังสือแล้วค่ะ รอแซนด์วิชนะคะ นี่ค่ะ แม่ลืมปรับอุณหภูมิของไฟนะคะ งั้นเราโชว์เพื่อนๆด้านนี้ดีกว่า ให้ลูกจับอย่างนี้แล้วก็ทานเลย แล้วก็แซมด้วยมะเขือเทศ เดี๋ยวตรงไม่ไหม้แม่ก็จะหักออกนะคะ โอเคค่ะ ไปเสิร์ฟลูกชายแล้วนะคะ ส่วนของแม่ก็จะประมาณนี้นะคะ กรอบๆพอดีนะคะ แม่ก็ทานในนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อเช้า อาหารเช้านะคะ ถ่ายให้ดูอีกรอบนึง เราก็จะไม่โชว์ด้านที่ไหม้นะคะ นี่ นี่นะคะ ของลูกชายนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกเสิร์ฟได้ ของคุณแม่ โอ้ยกรอบๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไง เป็นไง โอ้ นี่ค่ะ อร่อยมากจริงๆเพื่อนๆมันกรอบๆนะคะ นี่ มือสั่นเลยค่ะคุณแม่ อร่อยไหมครับ อืม นี่ค่ะ ทานกับส้มกำลังปอกส้มเพิ่มอยู่นะคะ ทานไปด้วยปอกส้มไปด้วยนะคะ ทานกับกาแฟนะคะ เลยทำกับเฟรนช์เพรสนะคะ จะได้ลดระยะเวลาค่ะ แซนด์วิชก็เหลือประมาณไม่ถึงครึ่งแล้วนะคะ เราก็อยากดื่มกาแฟด้วย ดื่มกาแฟเต็มๆแช่ไว้สี่นาทีนะ กาแฟร้อนค่ะ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ของคุณแม่ และก็ของคุณลูกชาย เกลี้ยงไม่เหลือเลย ถูกปากถูกใจมาก นี่นะคะ ทิ้งเศษซาก ที่แม่ทำพลาดของวันนี้ไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้อีกรอบหนึ่งในอาทิตย์นี้นะคะ